แรง เพจมิสแกรนด์แหกหน้าฟาดกลับปารีณาร้องภาพนางงามในชุดว่ายน้ำ ถามว่าผิดศีลธรรมตรงไหน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่ออดีตสสชื่อดังอย่างนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีเขตสามพรรคพลังประชารัฐนั่นเอง ซึ่งได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่า แฮชแท็กฟ้องกระทรวงวัฒนธรรม แฮชแท็กกระทรวงวัฒนธรรมต้องไม่เพิกเฉย เพื่อสังคมที่ดีเพื่อลูกหลานปลอดภัย จึงได้มาร้องเรียนการจัดการประกวดมิสแกรนด์ว่าอาจจะมีการจัดเตรียมชุดว่ายน้ำที่วาบหวิว มีเนื้อ มีเนื้อผ้าที่บางเกินไป และอาจจะเห็นอวัยวะของผู้หญิงได้ จากการประกวดดังกล่าวส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย โดยไม่คำนึงถึงหน้าตาของประเทศไทย ขาดมาตรฐานจริยธรรมศีลธรรมของประเทศ กระทรวงวัฒนธรรมมีหน้าที่ดูแลกองประกวด ถือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กและเยาวชน เป็นการกระทำอนาจารในที่สาธารณะ ร้องกระทรวงวัฒนธรรม แจ้งความร้องทุกข์กับกองประกวดของมิสแกรนด์ และควรจัดมาตรฐานของการจัดการประกวด ซึ่งอาจจะคล้ายในกรณีของสหรัฐอเมริกาเมื่อเจเน็ต เซ็กสันที่ขึ้นแสดงแล้วเต้าหลุดออกมานั้นระหว่างการแสดงถูกกระทรวงและวัฒนธรรมของสหรัฐอเมริกาได้ลงโทษให้เจเน็ตหมดอนาคตไปเลย โดยแสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมตะวันตกยังรับเรื่องนี้ไม่ได้เลย ยิ่งเป็นประเทศไทยนี้ยิ่งไม่ได้เลย จึงขอเรียกร้องให้รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมไม่เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะต้องมีการดำเนินการทำโทษดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ซึ่งนางสาวปารีณาก็ได้ร่ายเขียนข้อความเต็มหน้ากระดาษเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งทุกคนก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าในการประกวดนางงามมันก็ต้องมีชุดว่ายน้ำในการประกวดในการโชว์สรีระโชว์รูปร่างต่างๆ มันก็เกือบจะเป็นทุกเวทีทั่วโลก อย่างเช่นเวทีมิสแกรนด์ เวทีนางสาวไทย หรือแม้กระทั่งเวทีมิสยูนิเวิร์สที่เป็นการประกวดแบบนี้มานานแล้ว ซึ่งทางด้านของนางสาวปารีณาก็ยังเคยเป็นนางสาวไทย ซึ่งก็ได้ลงการประกวดมาด้วยในปีของนุ้ยสุจิรานั่นเอง และก่อนที่ตัวเองจะตกรอบ ส่วนทางด้านเพจของ Miss Grand Thailand ก็ไม่มีอาการน่าเป็นห่วงหรืออาการวิตกหวั่นไหวกังวลแต่อย่างใด และล่าสุดทางเพจก็ได้ได้ลงรูปตัวแทนของ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในชุดว่ายน้ำ พร้อมแคปชั่นว่าย้อนชมภาพผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ในชุดว่ายน้ำของ Miss Grand รอบ swimsuit ที่ผ่านมา Iconic of ขอนแก่น ซึ่งชุดว่ายน้ำจะเป็นแรงบันดาลใจมาจากสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของขอนแก่น เริ่มจากลายแคนแก่นคูน ลายผ้าไหมประจำจังหวัด มาตกแต่งบนลงผ้าสีเหลืองอันเป็นสีประจำจังหวัด และยังเป็นสีของดอกคูณ ดอกไม้ประจำจังหวัดของขอนแก่นนั่นเองอีกด้วย ก่อนที่ทุกคนจะเข้ามาคอมเมนต์ในเพจกันเยอะแยะไปหมด ซึ่งต่างคนก็คอมเมนต์ว่าเจ้เขางงอะไรหรือเปล่า การประกวดนางงามมันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำจะให้ใส่ชุดอะไรไปเดินประกวด ซึ่งต่างคนก็ต่างแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายด้วยกันนะครับผม ซึ่งล่าสุดทางสาวงามของมิสแกรนด์กาญจนบุรี โดยคุณพราด้า ทันสิตา ดิลกอนันต์สกุล ก็ได้ออกมาตอบโต้คุณปารีณาด้วยการแรปแรปเพลงโต้กับคุณปารีณา เดี๋ยวเราไปฟังคลิปบางช่วงบางส่วนกันนะครับผม
อะไรก็ฟ้องเฮ้ยร้องเรียนว่าชุดว่ายน้ำมันโป๊ถ้าอยู่ว่างๆก็สวดมนต์ไม่ต้องมาโชว์โบ เอะอะอะไรก็ฟ้อง เฮ้ยคุณอย่ามามโน ตกงานอับเฉาอับจนมันคงเศร้าจนอยากจะโฮ มาบอกว่าขัดกับภาพลักษณ์ของประเทศไทย เอาเวลาว่างของคุณไปพัฒนาประเทศไหม อุ้ยโดนไล่ออกไปแล้วขอโทษค่ะหนูลืมไป โอ้ไม่เป็นไรนะคะ ก็แค่กลับไปเลี้ยงไก่ พูดถึงหน้าตาของประเทศกลัวว่าจะทุเรศแปดปียังผ่านมาได้จะแก้หนูว่าคงทุเรศคุณควรไปสนใจกับข่าวที่ล่วงละเมิดเพศด้าว่านั้นปะคะที่น่าจะเป็นต้นเหตุ ข่าวออกกันคึกโครมทุกสื่อก็ประโคม แต่กลับมาโจมตีกับเวทีประกวดนางงาม จะว่าอะไรก็ตามมิสแกรนด์มีแต่คนตาม เวทีอันดับหนึ่งและจะเป็นหนึ่งตลอดกาล
เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าคุณปารีณาจะมาแรปสู้กับมิสแกรนด์จังหวัดกาญจนบุรีกันหรือเปล่านะครับผม รอดูสถานการณ์ต่อไปด้วยนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม